เกมนี้เรามาดักกันอยู่ดูโอพื้นที่ไรครับ เป็นจุดที่ airdrop แดงลงนะ ซึ่งหนูท่อค่อนข้างจะเยอะครับ ซึ่งเราก็เป็นหนึ่งในนั้นนะ บอกได้เลยว่าใครที่รู้จุดดักเยอะนี่ได้เปรียบอย่างสูงเลยครับ ซึ่งเกมนี้ก็มีคนวิ่งมาแล้วครับ จากเสียงนี่เหมือนว่าจะมีแค่คนเดียวนะ เรียบร้อยไปหนึ่งครับ เมื่อกี้เป็น AX หรือเปล่านะ ไม่แน่ใจเท่าไหร่ครับ มองไม่ทันครับ มานอนกันต่ออีก 2 นาทีครับ ตอนนี้เหมือนว่าฝั่งโมเตลจะมีคนออกมาเปิด airdrop แล้วนะ airdrop 22 นาทีเพิ่งจะมีคนกดนะ เพราะว่าใครๆก็ดักกันหมดครับ แล้วเมื่อกี้เป็นเทอร์โม่เลยครับ แบบนี้นี่ต้องดักดีๆเลยครับ แล้วเหมือนว่าฝั่งซ้ายจะมีคนมาอีกนะ มานอนเก็บของตัวที่เรายิงไว้ซะด้วยครับ เรียบร้อยไปอีกหนึ่งครับ ตอนนี้เราก็ดักกันต่อนะ รอเก็บตัวเทอร์โมทีเดียวดีกว่าครับ น่าจะรวยกว่านะ ดักกันต่อจนเหลือ 19 นาทีครับ ตอนนี้ airdrop เปิดเสร็จแล้วนะ รอแค่คนเข้ามาเปิดครับ ส่วนเรานี่นอนดักตัวเทอร์โมออกมาครับ เสียงเท้ามาแล้วนะ ต้องกะจังหวะดีๆครับ บางทีเขาอาจจะเล็งอยู่ก็ได้นะ เพราะว่าได้ยินเสียงปืนที่เรายิงไว้ครับ เวลานี้น่าจะดีเลยครับ นอนหลัง airdrop นะ เรียบร้อยครับ ใส่เทอร์โมอยู่ด้วยนะ แต่ไม่รู้ทำไมเขาไม่ปา smoke ครับ น่าจะ smoke หมดหรือเปล่าครับ รีบเก็บหัวรีบวิ่งเลยครับ อยู่นานไม่ดีนะ ตรง airdrop นี่บอกเลยว่าคนเล็งอย่างเยอะเลยครับ แล้วติดยุทธภัณฑ์ด้วยครับ แบบนี้นี่ความเสี่ยงค่อนข้างจะเยอะเลยครับ วิ่งผ่านเมื่อกี้เป็นแค่บอทครับ เหมือนว่าบอทค่อนข้างจะเยอะนะ ไม่รู้ว่ามีคนหรือเปล่าเนี่ย รีบเก็บของและรีบย้ายจุดเลยครับ ไม่อยากอยู่ตรงนี้นานนะ ใน airdrop ไม่มีเลยครับ เขาน่าจะเก็บของเข้า safe ชิ้นหนึ่งครับ ตรงนี้บอทยังเพียบเลยนะ ข้างบนก็มองแล้วไม่มีคนครับ เก็บของน่าจะได้อยู่นะ คนนี้เป็น AX จริงด้วยครับ ตัวนี้ใช้เป็นเซตหนูท่อครับ แต่ว่ามีปืน H4 นะ ถือว่าดีใช้ได้เลยครับ กลับกันดีกว่าครับ อยู่นานไม่ดีนะ ตอนนี้ได้มา2 ล้านแล้วครับ ปาสโมก่อนกลับเลยครับ เกมนี้กลับกันอย่างปลอดภัยครับ ได้มา2 ล้านกว่าเลยนะ อย่างน้อยเกมนี้ก็ได้เทอร์โมกับของแดงมา1ชิ้นครับ บอกเลยว่าการเป็นหนูท่อนี่ ถ้าต่อต้านไม่ได้ก็เข้าร่วมซะเลยครับ มาต่อกันอีก1เกมครับ เกมนี้ airdrop ลงแถวบ้านพักนะ ตรงถนนเลยครับ เราดักตรงนี้น่าจะได้อยู่นะ ส่วนเพื่อนเราโดนยิงดาวไปเลยครับ แล้วเจองูหนึ่งตัวครับ เรียบร้อยครับยิงเป็นแม็กเลยนะ เมื่อกี้ไม่รู้ยิงทำเข้าหัวไม่ตายครับน่าจะหมวกหนาแน่นอนครับ เดี๋ยวแวะไปดูของนิดนึงครับ น่าจะไม่มีคนมานะ ไม่รู้ว่ามีเพื่อนเขาอยู่ใกล้ๆหรือเปล่านะ แล้วใส่เป็นหัวหกด้วยนะไม่น่าละทำไมถึงยิงไม่เข้าครับ ยิงไปนี่หมวกไม่ลดเลยครับ น่าเสียดายที่ก่อเขาแตกไปแล้วนะ เดี๋ยวแวะไปดู airdrop นิดนึงครับ ไม่รู้ว่ามีคนอยู่หรือเปล่านะ แถวแถว airdrop นี่บอกเลยว่าระวังตัวให้มากครับ คนดักเพียบเลยนะ แล้วข้างๆเราก็มีคนอีก2คนครับ ใจเย็นครับ เป็นหนูท่อนี่ใจต้องนิ่งครับ ใจร้อนนี่ไม่ได้เลยนะ ไม่รู้ว่าที่ยิงไปนี่โดนหรือเปล่านะแต่ว่ายิงมั่วไปก่อนครับ เล่นเลยนี่ไม่น่าจะได้ครับเราถอยดีกว่านะ เพราะว่ามีตัวใกล้ๆอยู่ครับ ปล่อยให้เขายิงไปก่อนแล้วเราค่อยไปเก็บของที่หลังก็ได้ครับ แล้วเหมือนว่าข้างๆนี่จะมีอีกหนึ่งคนครับ วิ่งไปเก็บ airdrop แล้วนะ พวกนี้นี่น่าจะยิงตายกันไปครึ่งหนึ่งแล้วครับ ปล่อยให้เขายิงกันไปก่อนนะส่วนเราก็รอปิดเกมที่หลังครับ ฝั่งซ้ายนี่เหมือนว่าจะเป็นแค่บอทนะ แต่ว่าตรงนั้นนี่คนแน่นอนครับ ตรง airdrop เลยนะ อยู่หลัง airdrop ครับ ยิงไม่ได้นะ วิ่งไปฝั่งนู้นแล้วครับ แบบนี้เราต้องตามแล้วครับ อยู่ข้างกำแพงนะ ถ้าเขาอยู่คนเดียวแบบนี้นี่อย่างน้อยเราก็ได้ของแดง1ชิ้นนะ เพราะว่าเก็บในเซฟไม่น่าจะหมดครับ วิ่งตามเลยครับแบบนี้ เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวไปดูของนิดนึงครับ วิ่งไปนี่ไม่โดนคนยิงเลยนะ อาจจะไม่มีคนแล้วหรือเปล่านะ แต่ว่าตรงนี้นี่ศพคนเพียบเลยครับ แล้วมีของแดงจริงด้วยครับ 1ชิ้นนะ อย่างน้อยก็ไม่เสียเปล่าแล้วครับ ที่วิ่งตามมานะ เก็บของแค่นี้ก็น่าจะพอแล้วครับ อยู่นานไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ เสียวหลังแปลกๆนะ เหมือนว่าตรงที่เรายิงไว้นี่จะมีคนมาแล้วนะ ส่วนเราก็มาเก็บของอยู่ข้างในครับ
Verga! Now go flank him! Where's everyone? Regroup!
แล้วโดนบอทเปิดจุดแบบนี้ไม่ดีเลยครับ ย้ายมาเล่นข้างในนะ เหมือนว่าจะมีคนไล่ผมมาครับ ปาระเบิดอยู่ข้างหน้าเพียบเลยครับ มีเสียงเท้าวิ่งอยู่ข้างหน้านะ แล้วเหมือนว่าจะมี2คนด้วยครับ เดี๋ยวเราถอยตั้งหลักก่อนเลยนะ ตรงนี้นี่มีคนตายเพียบเลยนะ แต่ว่าน่าจะเก็บของไม่ได้แล้วครับ ตอนแรกก็กะว่าจะเล่นด้วยนะ แต่ว่าฝั่งนู้นนี่ option เพียบเลยครับ option เพียบไม่พอแถมมี2คนอีกนะ ตอนนี้ของเราไม่พร้อมบวกครับ เหมือนว่าจะไม่วิ่งตามมานะ เดี๋ยวเราต้องกลับแล้วครับ อยู่ไม่ได้แล้วครับ เกมนี้ถือว่ากลับกันอย่างปลอดภัยครับ ถึงจะทุลักทุเลไปหน่อยนะ ได้มา2คิวมูลค่า1ล้านครับ มาต่อกันอีก1เกมนะ เกมนี้ airdrop ตกใกล้ๆกับจุดกลับเลยนะ เดี๋ยวเรามาแอบโอ่งตรงนี้ครับ เป็นโอ่งที่ยังไม่ค่อยมีใครรู้นะ แต่ว่าเรารู้ครับ บอกแล้วว่าเกมนี้นี่ ถ้าใครรู้จุดดักเยอะนี้ถือว่าดีครับ แล้วตอนนี้ก็มีคนวิ่งมาแล้วครับ เราจะยังไม่เริ่มยิงนะ เดี๋ยวเรารอจังหวะดีๆก่อนครับ เกมนี้เล่นเป็น M110 นี่ต้องระวังตัวหน่อยครับ ดักมาเพิ่มอีกประมาณ 4 นาทีครับ ข้างๆฝั่งขวาเหมือนว่าจะมีคนมาแล้วนะ แล้วตัวที่อยู่ข้างหน้าก็เปิด airdrop แล้วครับ รอให้เขายิงกันก่อนนะ ส่วนเราก็รอเก็บงานที่หลังครับ เรานี้นั่งรอตรงนี้มาประมาณ 7 นาทีได้แล้วครับ แล้วตัวข้างหน้าเหมือนว่าจะมีการเคลื่อนไหวแล้วครับ เรียบร้อยไปหนึ่งครับ ได้เห็นสถานการณ์บวกกันด้วยนะ เดี๋ยวเรารอกันต่อครับ ตอนนี้เหมือนว่า airdrop จะเปิดได้แล้วนะ และตัวข้างบนก็กำลังจะลงไปเปิดครับ แต่ว่าคนดักอยู่เพียบเลยครับ มีเสียงปืนรอบทิศรอบทางเลยนะ คนเขาบวกกันอยู่เพียบเลยนะ ส่วนเรานี่นอนดักสบายเลยครับ แล้วเหมือนว่าจะมีคนอยู่ข้างในครับ เดี๋ยวเรารอดักปาดทีเดียวนะ เรียบร้อยครับ แค่นัดเดียวเท่านั้นครับ นอนดักกันต่อจนเหลือ 16 นาทีครับ น่าจะได้เวลาเก็บของแล้วครับ อาจจะมีหนูดักอยู่ก็ได้นะ คนนี้ใส่เป็นเกราะหกได้ครับ ถือว่าเป็นของแรใช้ได้เลยครับ แล้วมีของแดงด้วยครับ แบบนี้นี่ถือว่ากำไรเลยครับ แล้วมีเสียงเท้าคนอยู่ด้านหน้าครับ เรียบร้อยครับโผล่หัวมาพอดีนะ คนนี้ใช้เป็นเกาะ5ครับ ของในกระเป๋าก็ไม่น่าจะมีของแดงครับแต่ว่ามี dog tag อยู่นะ เดี๋ยวถอยไปเคลียร์ของนิดนึงครับ มาแอบในโอ่งเหมือนเดิมนะ ตอนนี้เหลือเวลา8นาทีแล้วครับ ของใน airdrop ก็ไม่มีแล้วนะ มาดูแวะตัวต้นไม้นิดนึงครับก่อนจะกลับนะ เรียบร้อยครับ จากที่ดักเขานะโดนดักบ้างครับ